ได้ค่ะ เพราะว่าเราเป็นอธิปไตยของเรา แผนที่ของเราเป็นสีขาวในสหประชาชาติ
ไม่ใช่ค่ะ
จริง ๆ เราไม่ต้องไปแต่เรา
จริง ๆเราต้องไปค่ะ
เราไม่ต้องไป และก็โดนลากไป
อันนี้ข้อเท็จจริงคุณมาริกา เวลาเราพูดเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยขอให้เราพูดข้อเท็จจริง
คลิปนี้ผมขออนุญาตแย้งคุณ
เราต้องไป เราไม่ไป
คุณช่อพรรณิการ์นิดนึงนะครับผมขออนุญาตนะครับเนื่องด้วยอ่า ผมเนี่ยมีแนวคิดที่มีมุมมองเห็นด้วยกับบางส่วนกับที่คุณช่อพรรณิกาพูดนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเห็นคล้องต้องกันแต่มีบางส่วนเนี่ยผมอยากให้ปรับนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยตามหลักรัฐศาสตร์ ไอ อาร์ หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกก่อนว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเราต้องไปอำนาจศาลโลกหรือต้องไปยอมรับอำนาจศาลโลกหรือว่าต้องไปศาลโลกเลยนะครับไม่งั้นเราจะเสียเปรียบในเวทีโลกอันนี้เป็นตรรกะคิดที่มันยังยังไม่กว้างพอมากพอที่จะสามารถตีครบได้ว่าประเทศไทยเนี่ยจะสามารถรักษาอธิปไตยได้หรือเปล่านะครับ คือต้องบอกก่อน อย่างในเรื่องของ ไอ ซี เจ เนี่ยตามหลักรัฐศาสตร์หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับ รัฐชาติสมัยใหม่ในการที่จะเป็นประเทศได้หนึ่งต้องมีการยอมรับจากนานาชาติถูกต้องแต่กว่าจะมาเป็นประเทศไทยทุกวันนี้เราก็ได้รับการยอมรับจากนานาชาติอยู่แล้วครับเราอยู่ในสหประชาชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรเพราะเราไม่ได้อยู่ในช่วงระหว่างการจัดตั้งประเทศนะครับผมกว่าจะมาเป็นรัฐจนถึงประเทศประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในสหประชาชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาคิดย้อนไปถึงเรื่องของที่ว่ารัฐชาติสมัยใหม่เนี่ยการที่จะเป็นรัฐได้เนี่ยเป็นมีอธิปไตยได้เนี่ยคือต้องได้รับการยอมรับจากนานาชาติคือเราได้รับการยอมรับจากนานาชาติอยู่แล้วครับแต่มันอยู่ที่ว่าตรงนี้ไอ้ข้อต่อสู้ในศาลโลกเนี่ยเราต้องไปพูดคุยเจรจากันต่อซึ่งศาลโลกเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวชี้ชี้เป็นชี้ตายคำเดียวที่ว่าจะทุกอย่างจะถูกหมดเพราะศาลโลกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็น just decision หรือว่าการตัดสินที่ไม่เป็นธรรมหรือเอ็นเอียงไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้เนื่องจากไอ้ศาลเนี่ยมันมีทางหลายฝ่ายเนี่ยให้ความเห็นมาค่อนข้างที่จะคล้ายกันว่าโอกาสที่จะเป็น confirmation bias หรือโอกาสที่จะเป็นอคติเนี่ยทางการเมืองเพื่อผลประโยชน์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยในแผนที่ระหว่างประเทศเนี่ยก็มีแนวโน้มที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เช่นกันผมไม่อยากให้ คุณช่อพรรณิการ์เนี่ยมองมุมมองตรงเฉพาะที่ว่าเราต้องไปศาลโลกเพราะว่าเราจะได้มีสายตาในเวทีโลกอย่างเดียวนะครับผมเชื่อว่าแนวคิดหลักเสรีนิยมเนี่ยมันเป็นแนวคิดที่เน้นแบบว่าการเข้าหากับหลายๆประเทศนะครับเน้นการเจรจาเน้นการผลประโยชน์ร่วมแบบสันติสุขเข้าใจมุมมองตรงนี้ครับแต่ตามหลักความเป็นจริงเนี่ยโลกมันไม่ได้สวยอย่างที่คุณช่อพูดจริงครับถูกต้องแต่มันมีบางรายละเอียดที่หายไปอย่างเช่นสมมติศาลโลกตัดสินให้ทะเลจีนไอตรงบริเวณข้อพิพาทเนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยฟิลิปปินส์ชนะคดีในทะเลจีนใต้ครับแต่จีนเนี่ยบอกไม่ยอมรับครับเพราะว่ามันเป็นอธิปไตยของจีนทุกวันนี้จีนก็ยังเอาเรือไปเล่นไปทำการกดดันเรือยามฝั่งของฟิลิปปินส์อยู่เลยนะฮะเพราะจีนไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกอ่ะหนึ่งกรณีละกรณีที่สองรัสเซียยูเครนรัสเซียไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกถูกต้องครับมันไม่จบแต่รัสเซียก็มีโอกาสความชอบธรรมในการบุกยูเครนต่อได้เพราะรัสเซียไม่รับฟังอำนาจศาลโลกข้อเท่ากับว่ามันเป็นเรื่องของระหว่างสองประเทศคือรัสเซียกับยูเครนครับแม้ชาติอื่นจะพยายามแทรกแซงส่งอาวุธมาให้เนี่ยนะฮะแต่ก็ไม่ได้แปลว่ารัสเซียเนี่ยจะหมดความชอบธรรมในเวทีโลกเพราะสุดท้ายรัสเซียก็ยังคงมีพลังอำนาจมีน้ำมันในการที่จะไปขายประเทศนู้นประเทศนี้เพื่อทำการซื้อขายได้เพราะรัสเซียเนี่ยถือครองทรัพยากรน้ำมันถูกไหมก็เท่ากับว่ามีเอาทรัพยากรตัวนี้ไปต่อรองเจรจากับประเทศอื่นประเทศอื่นเนี่ยก็ต้องรับฟังคำขอของรัสเซียอยู่ดีเพราะอะไรรัสเซียเป็นสมาชิกใหญ่ครับเราชนะสงครามโลกครั้งที่สองด้วยเพราะในการไปช่วยบุกเยอรมนีให้แพ้ไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมอยากจะบอกก่อน สหรัฐกับนิการากัวกรณีที่สามเลยนะก็ไม่ได้ยอมรับอำนาจศาลโลกครับแล้วไม่ยอมรับเนี่ยสามารถสหรัฐเสียเปรียบในเวทีโลกไหมไม่เพราะเป็นมหาอำนาจประเทศไทยเนี่ยก็สามารถอยู่จุดนั้นได้แม้ประเทศไทยไม่ใช่มหาอำนาจแต่ประเทศไทยเนี่ยตามหลัก Article สามสิบหกเนี่ยนะครับถ้า รัฐศาสตร์หรือประเทศไหนเนี่ยไม่ยอมรับนะครับอำนาจเขตศาลตรงนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธไม่ไปศาลโลกได้นะครับเราไม่ได้เสียอะไรนะครับถ้าเรามีเหตุผลมากพอหรือเอกสารชี้แจงมายังต่างประเทศว่าพื้นที่ตรงนี้ระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยมันเป็นของเรานะครับมันไม่ใช่ของคนอื่นไม่ใช่ของกัมพูชาแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเนี่ยสากล International Recognition เนี่ยเขายึดไว้เลยครับหนึ่งต่อห้าหมื่นคือแผนที่สากลอเมริกายังยอมรับเลยนะครับไม่ใช่หนึ่งต่อสองแสนที่กัมพูชามาอ้างเพราะฉะนั้นพื้นที่เขตสันปันน้ำเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงตัดเอาไว้เลยว่าไม่มีข้อพิพาทกับใครครับ ไม่จำเป็นต้องไปขึ้นศาลเพราะเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับศาลอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกัมพูชาแต่ที่เราเสียเขาพระวิหารไปเนี่ยในปีสองพันห้าร้อยเนี่ยหนึ่งเก้าหกสองเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกก่อนว่ามันเป็นเพราะเราเงียบมามาตลอด สี่สิบห้าสิบ ปีไม่ได้มีการทำเอกสารคัดค้านศาลโลกอย่างเป็นทางการศาลก็เลยตัดสินเอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่กัมพูชาอ้างเนี่ย ให้ชนะคดีไปสุดท้ายเป็นไงฮะเราเสียเขาพระวิหารเพราะอะไรไม่มีใครมาแย้งครับ ประเทศไทยเงียบมาตลอดก็เลยทำให้เป็นเหมือนการยอมรับโดยปริยายโดยพฤตินัยนะครับแต่นิตินัยเนี่ยเราไม่ได้ยอมรับครับเนี่ยคือปัญหาแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่คุณชอบพูดว่าถ้าเราไม่ไปศาลโลกเนี่ยเราจะเราจะแบบว่านานาชาติเนี่ยจะไม่ยอมรับอันนี้ไม่จริงเสมอไปนะครับผมยกตัวอย่างเคสนิการากัวสหรัฐรัสเซียจอร์เจียรัสเซียยูเครนมาแล้วสุดท้ายก็ยังมีบทบาทในเวทีโลกอยู่ถ้าประเทศเหล่านั้นมีเอกสารชี้แจงหรือเหตุผลยืนยันในการยืนตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้เสียอธิปไตยไปได้นะครับแล้วแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นยิ่งเป็นตัวชี้วัดในการชอบธรรมเลยว่าเราเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบในเวทีโลกไม่จำเป็นต้องไปขึ้นศาลครับเพราะต้องไปขึ้นศาลโดยที่หลักฐานยังไม่พร้อมเนี่ยนะฮะหรือว่าคนของคุณเนี่ยที่ส่งไปเนี่ยยังไม่พร้อมนะครับ เราเสียดินแดนถามว่าใครจะมารับผิดชอบครับ ตรงนี้คือปัญหาครับถ้าเราเสียดินแดนไปศาลโลกตัดสินให้กัมพูชาชนะไปเลยเนี่ยอนาคตถ้าต้องไปขึ้นศาลเนี่ย เราไม่มีโอกาสในการสู้เลยนะครับเท่ากับว่าเวทีโลกเราก็ไม่มีนะครับพื้นที่พิพาทเนี่ยเราก็เสียไปนะครับแล้วถามว่าถึงตอนนั้นเนี่ยผมอยากรู้ว่าคุณช่อหรือว่าคนที่เข้ามานั่งอ่าวิเคราะห์ตรงนี้นะครับผมในเรื่องของ ต้องภาษาโลกเนี่ยจะยังหาวิธีมาแก้ปัญหารองรับ เหตุผลในอนาคตตรงนี้ได้หรือไม่ครับต้องคิด scenario เผื่อล่วงหน้าไปเลยครับว่า ถ้าสมมุติคุณช่อบอกว่าให้ไปศาลโลกปรากฏไปเนี่ยสมมุติว่ามันเกิดผิดพลาดขึ้นมาตัดสินคดีเนี่ยจากถูกเป็นผิดเนี่ยเราถูกกลายเป็นเราผิดเลยเราเสียดินแดนไปตรงนั้นเนี่ยนะครับโอกาสที่จะแก้กลับมาเนี่ยมันยากนะครับผมอันนี้คือปัญหาคือเวลาจะไปเนี่ยต้องวิเคราะห์ให้รอบคอบคือผมไม่ได้บอกว่าไม่ไปไม่ได้นะครับผมผมไม่ได้บอกอย่างนั้นนะคือไปได้แต่ไปเนี่ยคุณพร้อมหรือยังครับเหมือนที่คุณชอบพูดคุณคุณชอบพูดก็ถูกในระดับหนึ่งตรงที่ถ้าจะไปเนี่ย เราต้องมีความพร้อมต้องมีเอกสารถูกต้องแต่ไม่ได้บอกว่าเราจำเป็นต้องไปโดนเขาดึงไปเนี่ยเราต้องไปไม่ใช่นะครับตามหลักกลไกทวิภาคีการเจรจาระหว่างประเทศเนี่ยสองประเทศที่มีปัญหากันเนี่ยเขาต้องมาคุยกันเรื่องข้อพิพาทกันสองต่อสองนะครับไม่มีประเทศที่สามมามาเกี่ยวข้องหรือประเทศอื่นมาแทรกแซงนะครับเราต้องเจรจาผ่านกลไก เจ บี ซี แต่กัมพูชาเนี่ยไม่คุย เจ บี ซี จะไปศาลโลกอย่างเดียวมันผิดมารยาททางการทูตมาตราสามสิบสามครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คิดตรงนี้มากขึ้น ผมคิดแบบ realist sovereignty ครับผม ก็คือคิดแบบแนวความเป็นจริงที่แบบสะท้อนความเป็นจริงอีกชั้นหนึ่งอะครับ ที่คุณช่อพูดเนี่ยมันเป็นความจริงชั้นเดียวฮะ แต่ว่ามันลงลึกกว่านี้ได้ครับ มันเหมือนภูเขาน้ำแข็งทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งนะฮะ มันสามารถลงลึกกว่านี้ได้ ที่คุณช่อพูดเนี่ยโอเคผิวน้ำเนี่ยมันอาจจะดีครับ แต่ลึกๆเนี่ยผลกระทบอาจจะมีมากกว่าที่คิด ถ้าเรานึกจะไปก็ไปเลยเนี่ยนะครับศาลโลกนะฮะ คลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำมาเพื่อแย้งกับที่คุณช่อพูดแต่อยากจะมาเสริมนะครับ ในมุมมองที่คุณช่อพูดเนี่ยมันถูกในระดับหนึ่งแต่มันมีบางหลายรายละเอียดที่หายไปครับแล้วมีตรรกะวิบัติปนบ้าง ก็เลยอยากจะชี้แจงมายังคุณช่อนะครับผมผมไม่ได้มีเจตนาอะไรนะครับ แต่อยากจะมาให้ความรู้ตรงนี้ในการชี้แจงเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไปนะครับ ส่วนตรงไหนข้อมูลไหนผิดพลาดสามารถมาแย้งผมได้ เพราะผมก็เรียนรัฐศาสตร์อยู่ปีหนึ่งเหมือนกันแต่ผมเองก็ไม่อยากให้การเอาตรงนี้ไปขึ้นศาลโลกอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าไทยเราทำอะไรเนี่ยก็ต้องไปศาลโลกหมดไม่ใช่นะครับ เรามีอธิปไตยในการจุดยืนเหมือนที่คุณดรมาริกาพูดเนี่ยก็ถูกครับ คือเรามีสิทธิอธิปไตยได้รัสเซียอะไรอย่างเงี้ยเออโอเคมันเป็นเหตุผลในการอ้างได้ว่าเราไม่ไป แต่เราไม่ไปเนี่ยเราก็ต้องมีแผนรองรับเหมือนล้มบนเบาะบนหมอนนะครับนั่นแหละ